บนเนื้อที่กว่า สองร้อยสี่สิบ ไร่ของโครงการฟาร์มตัวอย่างอันเนื่องมาจากพระราชดำริ วังพญาท่าธง อำเภอรามัน จังหวัดยะลา ซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมตั้งขึ้น เพื่อช่วยให้ราษฎรมีงานทำ มีรายได้พอเลี้ยงครอบครัว ได้เรียนรู้ทำการเกษตรอย่างถูกหลักวิชาการ และมีมาตรการระวังป้องกันตนเอง ให้พ้นจากภัยคุกคามของผู้ก่อความไม่สงบ ซึ่งพี่รันจวนอินโท เป็นอีกคนหนึ่งที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ และได้เข้ามาทำงานในฟาร์ม เล่าให้ทีมข่าวฟังว่า เคยรู้สึกท้อและหมดหวัง แต่ด้วยพระมหากรุณาธิคุณ ทำให้มีกำลังใจในการต่อสู้ ฝ่าฟันกับอุปสรรคต่างๆ และที่สำคัญจะไม่ยอมละทิ้งแผ่นดินของแม่ผืนนี้อย่างเด็ดขาด
ทางสมเด็จพระนางเจ้าพระราชินีนาถได้เปิดฟาร์มมาให้สาเหตุเนื่องจาก เกิดเหตุสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นั้น คิดว่าเป็นส่วนที่ทำให้เป็นกำลังใจ ให้ ประสงค์นิกรของท่าน และก็ พวกเราที่อยู่ในฟาร์มทุกคน มีความซาบซึ้งใน พระองค์ท่านมาก พระองค์เคยถามว่า ลูกๆอยู่กันสบายดีไหมคะ แต่ดิฉันร้องไห้น้ำตาไหลวันนั้น วันที่พระองค์ท่านเสด็จบอกว่าอยู่สบายดีค่ะ
ภายในฟาร์มตัวอย่างได้ดำเนินกิจกรรมอย่างเป็นระบบ เพื่อให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตและความต้องการของตลาดในชุมชน เมื่อช่วงฤดูฝนที่ผ่านมาเกิดน้ำท่วมหนัก ทำให้ฟาร์มได้รับความเสียหาย ตอนนี้กำลังเร่งฟื้นฟูฟาร์มกันอย่างขมักเขม้น หลายคนที่เป็นสมาชิกของฟาร์ม ได้นำความรู้ไปขยายผลต่อที่บ้าน เพื่อบริโภคในครัวเรือน เป็นการลดค่าใช้จ่ายไปในตัว การพระราชทานโครงการตามพระราชดำริ คือแนวทางการแก้ปัญหาที่ยั่งยืน ทำให้ประชาชนมีอาชีพ มีความมั่นคง ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน พร้อมที่จะยืนหยัดเพื่อผืนแผ่นดินอันเป็นที่รักยิ่ง พระเมตตาที่ได้พระราชทานให้ราษฎรของพระองค์ รวมทั้งสายพระเนตรที่ส่งทอดมาด้วยความห่วงใยตลอดเวลา ถือเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่สุดในชีวิตของทุกคนที่ได้พักพิงอาศัยในบ้านที่แม่ของแผ่นดินพระราชทานให้ ไม่ว่าจะอยู่ส่วนไหนของประเทศ ขอเพียงมีความเดือดร้อน น้ำพระราชหฤทัยของพระองค์ก็จะพร่างพรมลงมาดับร้อนโดยทันที